สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANEL อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญที่สร้างจากเรื่องจริง มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Verónica 2017 เรื่องราวความสยองของผีถ้วยแก้วจากประเทศสเปน ตำนานอาถรรพ์และวิญญาณลึกลับ ที่ย่างกายออกมาจากประตูนรก ใครผู้ใดที่เข้าไปยุ่งเกี่ยว คนพวกนั้นจะถูกเอาชีวิตไปสังเวย เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์ และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาในปี 1991 ในกรุงมาดริดประเทศสเปน เบโรนิกา เด็กสาววัย 15 ปี เธอมีหน้าที่ดูแลน้องๆ หลังจากแม่ของเธอออกไปทำงานที่ร้านอาหารส่วนตัว เบโรต้องจัดการทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทำอาหารเช้า ซักเสื้อผ้า และพาน้องๆไปโรงเรียน ลูเซียกับอีเลเน่ คู่ฝาแฝดที่หน้าตาคล้ายกัน พวกเธอก็ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ทางด้านอันโตยิโต น้องชายคนเล็ก เบโรก็เป็นห่วงมากกว่าเพื่อนเนื่องจากเขายังดูแลตัวเองไม่ได้ แถมยังชอบเยี่ยวรดที่นอน และในวันนี้ก็เป็นวันสุริยุปราคา ทางโรงเรียนก็ได้สั่งให้ทุกคนเอาแผ่นฟิล์มเนกาทีฟติดตัวมาด้วย เพื่อจะเอาไปทำกิจกรรมการเรียนการสอน เบโรก็แจกแผ่นฟิล์มให้น้องๆ แต่เธอกลับไม่เตรียมให้ตัวเอง แถมเธอยังเอารูปถ่ายของพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว ใส่กระเป๋าไปด้วย พอถึงเวลาพักเที่ยง คุณครูก็ประกาศให้นักเรียนขึ้นไปบนดาดฟ้า เพื่อที่จะส่องดูปรากฏการณ์สุริยุปราคา ทุกคนก็ต่างพากันตื่นเต้นเป็นอย่างมากแต่ทางด้านเบโรก็ไม่สนใจอะไร เธอกับโรซาและเดียน่าเพื่อนสนิท ก็ได้แอบลงไปที่ห้องใต้ดิน ซึ่งมันคือห้องเก็บของเก่า พวกเธอทั้งสามพยายามจะสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็น โดยการเล่นผีถ้วยแก้ว ที่พวกเธอเชื่อว่าสามารถติดต่อกับคนตายได้ เบโรรีบหยิบกระดาน แล้วรูปถ่ายของพ่อออกมาจากกระเป๋า เพื่อนๆทั้งสองคนก็เอาสิ่งของออกมาเหมือนกัน และในขณะที่พวกเธอเริ่มเล่น ก็เป็นเวลาที่สุริยุปราคาใกล้เต็มดวงพอดี ในทางไสยศาสตร์ได้กล่าวเอาไว้ว่าท้องฟ้าจะสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลก ในยามสุริยุปราคามีความมืด เหนือชายไปกว่าแสงสว่าง หลายวัฒนธรรมก็เชื่อว่าเป็นรางที่ดี เหมาะสำหรับการปลุกเสกคาถาอาคม หรือการบูชายัญ จากนั้นโลซาก็บอกให้ทุกคนหลับตา เพื่อจะติดต่อกับวิญญาณได้ง่ายขึ้น จู่ๆพวกเธอก็รู้สึกว่าแก้วที่กำลังจับอยู่ มันเริ่มขยับเอง พวกเธอก็มองหน้ากันด้วยความสงสัย ว่ามีใครได้แกล้งหรือเปล่า ทุกคนก็ปฏิเสธและสาบานว่าไม่ได้แกล้งจริงๆ โรซาจึงได้ถามกับวิญญาณว่าคุณต้องการคุยกับใคร และแก้วที่พวกเธอกำลังจับอยู่จู่ๆมันก็ได้เลื่อนไปตรงกับคำว่าเบโรนิกานั่นจึงทำให้พวกเธอคิดว่านี่อาจจะเป็นวิญญาณพ่อของเธอก็ได้ พอถึงเวลาสุริยุปราคาเต็มดวงแก้วใบนั้นก็ได้แตกเองเศษแก้วที่บาดมือเบโรก็ทำให้เลือดหยดลงกระดานเบโรเริ่มมีอาการแปลกๆเธอไม่พูดไม่จากับใครเหมือนจะถูกอะไรบางอย่างควบคุมเดียน่ากับโรซาก็กรีดร้องด้วยความหวาดกลัวจู่ๆเทียนในห้องก็ล้มเองมันได้เผาหนังสือเกี่ยวกับคู่มือการเล่นผีถ้วยแก้วเพื่อนๆก็พยายามช่วยกันดับไฟจนสำเร็จและตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในภวังค์ของความมืดมีเพียงแสงสว่างที่ส่องผ่านช่องเข้ามาแค่นั้นโรซากับเดียน่าก็ได้เปิดไฟฉายและพวกเธอก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเมื่อกระดานแผ่นนั้นมันได้หักเป็นสองท่อนและดูเหมือนว่าเบโรจะถูกวิญญาณเข้าสิงเธอนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นแต่ที่ปากของเธอก็เหมือนจะพูดอะไรบางอย่างเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เพื่อนๆยิ่งกลัวขึ้นมากกว่าเดิมต่อมาเบโรก็ได้ตื่นขึ้นมาที่ห้องพยาบาลและคุณหมอก็สันนิษฐานว่าอาการที่เธอเป็นน่าจะเกิดจากการขาดธาตุเหล็กคุณหมอจึงได้ถามกับเบโรว่าเป็นประจำเดือนวันที่เท่าไหร่แต่คุณหมอก็ต้องแปลกใจเมื่อเธอได้ตอบว่าเธอยังไม่เคยเป็นประจำเดือนเลยพอถึงเวลาเลิกเรียนเบโรก็จะพาน้องๆกลับบ้านแต่ทางด้านอิเรเน่ก็พูดขึ้นมาว่าซิสเตอร์เดทกำลังมองพี่อยู่เบโรจึงหยุดชะงักแล้วมองขึ้นไปที่อาคารเธอก็เห็นนะครับว่ามีแม่ชีคนหนึ่งกำลังมองมาที่เธออยู่จริงๆพอกลับมาที่บ้านเธอก็รีบเอากระเป๋าที่มีกระดานผีถ้วยแก้วอยู่ข้างในไปซ่อนเอาไว้ที่หลังตู้แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือเมื่อเธอจะเดินออกไปจากห้องจู่ๆกระเป๋าใบนั้นดันพลัดตกลงมาข้างล่างเธอจึงรีบหยิบเอากระเป๋าไปเก็บเอาไว้ที่ใต้เตียงแทน เมื่อถึงเวลากินข้าวเบโรก็เริ่มมีอาการแปลกๆเธอไม่สามารถขยับตัวได้ทางด้านน้องๆก็เห็นนะครับว่าพี่สาวเป็นอะไรแต่ด้วยความที่พวกเขายังเป็นเด็กพวกเขาจึงคิดว่าพี่น่าจะแกล้งเป็นเรื่องธรรมดาจนผ่านไปสักพักอีเรเน่ก็ทำนมหกมาโดนที่เท้าของเธอนั่นจึงทำให้เธอมีสติกลับคืนมาเบโรจึงถามกับน้องๆว่าเมื่อกี้เธอเป็นอะไร น้องๆก็บอกว่าพี่ไม่ขยับตัวและพี่ก็อ้วกออกมานึกว่าแกล้งพวกเราซะอีกพอเบโรได้ยินแบบนั้นเธอจึงบอกให้น้องๆกินข้าวไปก่อนส่วนเธอจะเอาเสื้อไปซักแต่พอเธอได้เข้าไปในห้องน้ำเธอก็เห็นนะครับว่าที่ไหล่มันได้มีรอยมือของคนมากดเธอเอาไว้อย่างแรงพอถึงตอนค่ำเบโลก็ได้อาบน้ำให้กับน้องชายตามปกติแต่เธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังขึ้นอยู่ภายในบ้านเบโรจึงคิดว่าน่าจะเป็นพวกสาวๆที่เล่นเสียงดังจนเกินไปเธอจึงจะเดินออกไปดูสักหน่อยแต่เธอก็ต้องงงเมื่อสาวๆไม่ได้เล่นอยู่ที่นั่นพวกเธอเล่นอยู่คนละฝั่งกับต้นตอของเสียงเบโรจึงเดินตามหาเสียงนั่นไปเรื่อยๆจนประตูห้องที่เธอเดินเข้าไปมันก็ได้ปิดเองแถมตอนนั้นน้องชายของเธอก็กรีดร้องอย่างแรงเบโรจึงรีบเปิดประตูเข้าไปหาน้องปรากฏว่าน้องชายของเธอกำลังถูกน้ำร้อนลวกที่เนื้อตัวของเขาเป็นสีแดงแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นพุพองเบโรก็ถามกับน้องชายว่าเขาได้เปิดน้ำร้อนหรือเปล่าน้องชายก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรเลยเบโรที่ไม่อยากคิดมากเธอจึงบอกว่าขอโทษอาจจะเป็นเธอเองที่เปิดน้ำร้อนทิ้งเอาไว้ แต่น้องชายของเธอก็บอกนะครับว่าพี่ไม่ได้เป็นคนทำหรอกเหมือนว่าเขาพยายามจะบอกอะไรบางอย่างแต่เขาก็ไม่ยอมพูดออกมาพอถึงเวลาเข้านอนเบโรคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้จู่ๆเธอเอากระเป๋าใบนั้นไปเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าและดูเหมือนว่าเธอจะนอนไม่หลับเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกพร้อมกับพบว่าตู้เสื้อผ้ามันได้ถูกเปิดออกเบโรก็อยากจะรู้ว่าในนั้นมันมีอะไรเธอจึงส่องไฟฉายเข้าไปดูจนเธอได้พบกับเด็กๆที่กำลังนั่งหวาดกลัวอะไรบางอย่างและขณะเดียวกันก็มีเสียงคนได้เรียกชื่อเธอออกมาจากมุมมืดเบโรก็เห็นนะครับว่ามีวิญญาณตนหนึ่งกำลังปรากฏตัวให้เธอเห็นซึ่งวิญญาณตนนั้นก็คือพ่อของเธอเองเขาพยายามจะเดินเข้ามาหาแต่เบโรกลับถูกมือของปีศาจจับตัวเอาไว้ที่เตียงและเธอก็พบว่าทั้งหมดมันคือความฝันเช้าวันต่อมาเบโรก็ตื่นขึ้นด้วยความเร่งรีบเนื่องจากตอนนั้นเป็นเวลา 8:30 น.ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เธอต้องไปโรงเรียนสายแน่ๆเธอรีบพาน้องๆอาบน้ำแต่งตัวและวิ่งไปที่โรงเรียนพอไปถึงเบโรก็รู้สึกว่าเพื่อนๆของเธอเริ่มตีตัวออกห่างและเธอก็แอบลงไปที่ห้องใต้ดินคนเดียวเพื่อจะไปเอารูปพ่อของเธอคืนแต่จู่ๆเธอก็พบว่ามีใครบางคนได้แอบสะกดรอยตามเธอมาซึ่งคนคนนั้นก็คือซิสเตอร์เดสเธอเดินมาพร้อมกับไม้เท้าเนื่องจากซิสเตอร์เดสตาบอดด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างเธอได้ถามกับเบโรว่าตอนนี้กำลังถืออะไรอยู่ในมือเบโรก็งงนะครับเพราะซิสเตอร์เดสตาบอดจะมองเห็นได้ยังไงซิสเตอร์เดสจึงบอกว่าแต่ก่อนตาของเธอก็ปกติแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเธอทำมันเองล้วนๆซิสเตอร์เดสยอมเปิดเผยความลับให้กับเบโรทราบว่าสาเหตุที่เธอตาบอดก็เนื่องจากเธอมองเห็นปีศาจนั่นจึงทำให้เธอได้จิ้มดวงตาของตัวเองเพื่อไม่อยากจะเห็นพวกมันอีกต่อไป และเธอยังบอกอีกว่าสิ่งที่เบโรกำลังทำอยู่มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องการสื่อสารกับวิญญาณของคนตายไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีวิญญาณที่แข็งแกร่งอาจจะเข้ามาแทรกแซงในพิธีกรรมจนทำให้เกิดเหตุไม่คาดฝันพอเบโรได้ยินแบบนั้นเธอก็เริ่มจะลังเลว่าเธอได้สื่อสารกับพ่อจริงๆหรือเปล่าและก่อนที่ซิสเตอร์เดสจะกลับออกไป เธอก็ได้บอกกับเบโรนะครับว่าสิ่งที่เธอเชิญมามันได้อยู่กับเธอตลอดเวลามันคอยจ้องจะเล่นงานพวกเธอจงปกป้องน้องๆเอาไว้ให้ดีต่อมาเบโรก็ได้ไปถามกับโรซาว่าทำไมถึงตีตัวออกห่างโกรธอะไรเธอหรือเปล่าโรซาก็บอกนะครับว่าไม่มีอะไรแต่เดียน่าที่เดินมาทีหลังเธอก็พูดถึงปาร์ตี้ที่บ้านของโรซานั่นจึงทำให้เบโรได้ถามว่าไม่คิดจะชวนเธอไปด้วยหรอเดียน่าจึงบอกตามความจริงว่าเธอต้องดูแลน้องๆถึงจะชวนไปเธอก็คงไม่ว่างเหมือนเดิม พอกลับมาถึงบ้านเบโรก็ได้มาศึกษาเครื่องรางเกี่ยวกับการป้องกันสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาในบ้านเธอได้วาดเครื่องรางพวกนั้นไปติดเอาไว้ในห้องของน้องๆแต่ขณะเดียวกันเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ชั้นล่างก็ได้เดินขึ้นมาหาเธอเนื่องจากเพื่อนบ้านคนนั้นพบว่าห้องของเบโรส่งเสียงดังตลอดคืนจนแทบจะไม่ได้นอนแถมเพดานห้องก็มีคราบเชื้อราที่เกิดจากความชื้นได้ขึ้นอยู่เต็มไปหมดพอเบโรได้ยินแบบนั้นเธอก็งงนะครับเมื่อถึงกลางดึกเบโรก็เริ่มพบเจอเหตุการณ์แปลกๆเธอเห็นว่าในห้องนอนของน้องมันได้มีเงาประหลาดกำลังเดินอยู่เธอจึงรีบเข้าไปดูทันทีและแน่นอนเงาประหลาดที่เธอเห็น มันก็ได้ทำลายเครื่องรางต่างๆและมันก็จับแขนของเธอเอาไว้เงาประหลาดตัวนั้นมันเหมือนจะเข้าไปบีบคอลูเซียแต่โชคดีที่เบโลหลุดออกมาได้เธอจึงรีบเข้าไปช่วยน้องเอาไว้ทันเหตุการณ์นี้ก็ดูแปลกๆอยู่นะครับเพราะลูเซียรู้สึกว่าคนที่จะฆ่าเธอก็คือเบโรนั่นเอง และในวันนั้นทุกคนก็ได้มานอนรวมกันอยู่ที่หน้าทีวีเบโลก็พยายามจะบอกกับลูเซียว่าตอนนี้มีบางอย่างได้เข้ามาในบ้านของเราบางอย่างที่ชั่วร้ายและเป็นอันตรายมากๆแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเธอจะปกป้องทุกคนเองสักพักเงาประหลาดก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งมันได้เดินมาที่หน้าประตูและทุกคนก็เห็นพร้อมกันทั้งหมดเบโรไม่รู้จะทำยังไงเธอจึงหยิบไม้กางเขนขึ้นมาป้องกันตัวแต่เงาประหลาดที่ว่านั้นมันคือเงาแม่ของพวกเธอที่เพิ่งจะเลิกงานมาลูเซียจึงบอกกับแม่ว่าในบ้านของเรามีสิ่งชั่วร้ายมาจากอีกโลกพอแม่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ยิ่งงงไปกันใหญ่ว่าลูเซียเอาคำพูดนี้มาจากที่ไหน ลูเซียก็บอกนะครับว่าเบโรเป็นคนบอกเธอนั่นจึงทำให้แม่ได้ต่อว่าเบโรถึงการสอนสิ่งไม่ดีให้กับน้องลูกควรจะโตเป็นผู้ใหญ่ได้แล้วเบโรจึงสารภาพความจริงกับแม่ว่าในวันสุริยุปราคาเธอกับเพื่อนๆได้เล่นผีถ้วยแก้วเพื่อจะติดต่อสื่อสารกับพ่อและนับตั้งแต่วันนั้นเธอก็เริ่มพบเจอเหตุการณ์แปลกๆมาตลอดเมื่อถึงตอนเช้าเบโลก็พบว่ามีหยดเลือดได้มาเปื้อนที่เตียงนอนของเธอนั่นหมายความว่าเธอเป็นประจำเดือนแล้วนะครับจากนั้นเธอก็รีบหาผ้ามาเช็ดคราบเลือดออกแต่จู่ๆเธอดันนึกขึ้นได้ที่เพื่อนบ้านของเธอเคยบอกว่าพบคราบเชื้อราใต้ห้องนอนของเธอนั่นจึงทำให้เบโรได้ยกที่นอนขึ้นและเธอก็ต้องอึ้งไปสักพักเมื่อใต้ที่นอนมันมีคราบเชื้อราอยู่จริงๆต่อมาเบโรก็ได้ไปถามกับน้องชายว่าทำไมถึงเอาหนังสือของเธอมาอ่านทั้งๆที่ยังอ่านหนังสือไม่ออกน้องชายของเธอก็บอกนะครับว่าหนังสือเล่มนี้พ่อเป็นคนอ่านให้กับเขาฟังและคืนนี้พ่อก็จะมาอีกครั้งพอเบโรได้ยินแบบนั้นเธอจึงสั่งให้น้องชายห้ามพูดคุยกับพ่อไม่ว่าอย่างไรก็ตามและถ้าพ่อมาจริงๆให้เอามืออุดหูแล้วเรียกชื่อของเธอดังๆขณะเดียวกันเบโรก็บังเอิญไปเห็นรอยเปื้อนอยู่ใต้เตียงของน้องชายเธอจึงรีบยกที่นอนพวกนั้นขึ้นปรากฏว่าสิ่งที่อยู่ใต้ที่นอนมันคือคราบเชื้อราที่มีลักษณะแปลกๆคล้ายกับร่างของคนเบโรจึงไม่รอช้าเธอรีบพาน้องๆไปฝากเอาไว้กับแม่และเธอก็อ้างว่าจะไปทำการบ้านกับเพื่อนแต่ในความจริงแล้วเบโรได้เดินทางไปหาซิสเตอร์เดสเพื่อที่เธออยากจะรู้คำตอบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันคืออะไรกันแน่ซิสเตอร์เดสก็บอกนะครับว่าเธอทำผิดพลาดตั้งแต่ครั้งแรกเธอเข้าไปยุ่งกับสิ่งที่มองไม่เห็นและเชิญพวกมันออกมาจากนรกแต่อย่างไรก็ตามเวลายังพอจะมีอยู่เธอจึงรีบไปแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดและคำตอบที่เหลือก็อยู่ในหนังสือคู่มือพอเบโรได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบอ่านหนังสือคู่มือนะครับแต่ด้วยความที่หนังสือมันโดนไฟไหม้ไปก่อนหน้านี้นั่นจึงทำให้เนื้อหาบางส่วนได้ขาดหายไป เบโลจึงไปซื้อหนังสือเล่มใหม่มาอ่านและเธอก็พบว่าพวกเธอทำผิดพลาดจริงๆเนื่องจากกฎการเล่นมันได้บอกเอาไว้อย่างชัดเจนว่าก่อนจะเลิกเล่นให้พูดบอกลาทุกครั้งถ้าไม่อย่างนั้นจะมีเรื่องไม่ดีได้เกิดขึ้นต่อมาเบโรก็ได้เดินทางไปหาโลซากับเดียนาและเธอก็ได้รู้ว่าสาเหตุที่เพื่อนๆตีตัวออกห่างเนื่องจากในวันนั้นวิญญาณที่สิงอยู่ในร่างของเธอมันได้บอกว่าเธอจะตายในวันนี้และนี่ก็คือสาเหตุเนื่องจากพวกเธอก็กลัวตายเหมือนกันพอเบโรได้ยินแบบนั้นเธอถึงกลับไปไม่เป็นเธอจึงรีบไปหาแม่ที่ร้านเพราะตอนนี้เธอต้องการแม่มากๆแต่แม่ของเธอก็ไม่ว่างเหมือนเดิมแม่จึงได้นัดเธอไปปิกนิกในวันพรุ่งนี้แทนเพื่อจิตใจของลูกจะดีขึ้นเมื่อกลับมาถึงบ้านเบโรก็ไม่รู้จะทำยังไงเธอจึงรีบไปหากระดานผีถ้วยแก้วมาเล่นอีกครั้งเพื่อที่เธอต้องการจะบอกลากับผีตัวนั้นแต่ในรอบนี้เบโรได้ชวนน้องๆมาเล่นด้วยกันเนื่องจากกฎมันไม่สามารถเล่นคนเดียวได้และก่อนที่จะเริ่มเล่นเธอก็ได้ให้น้องชายไปวาดเครื่องรางป้องกันผีตามที่เธอสั่งแต่ด้วยความที่เขายังเป็นเด็กและเขาก็อ่านหนังสือไม่ออกเขาจึงคิดว่าอักขระพวกนั้นมันคือเครื่องรางป้องกันผีทั้งหมดเขาจึงรีบละเลงมันด้วยดินสอสีจนเต็มฝาผนังบ้านแต่สิ่งที่เขาวาดลงไปนั้นมันกลับไม่ใช่เครื่องรางป้องกันนะครับเพราะมันคือสัญลักษณ์เรียกผีให้เข้ามาในบ้านแทนพอถึงเวลาเริ่มเล่นวิญญาณก็ถูกอัญเชิญเข้ามาในแก้วเบโลก็ได้บอกลากับวิญญาณและเชิญให้เขาออกไปจากบ้านของเธอแต่ทุกอย่างมันกลับไม่ง่ายเหมือนที่คิดเมื่อวิญญาณไม่ยอมรับคำบอกลาเธอจึงคิดหาวิธีต่างๆที่จะแทนคำบอกลาได้ในหนังสือก็เขียนเอาไว้ว่าให้ท่องบทสวดหรือร้องเพลงที่ฟังสบายน้องชายของเธอก็ร้องเพลงประจำครอบครัวขึ้นมาซึ่งมันคือเพลงเซนติยาทุกคนก็พากันร้องไปเรื่อยๆแต่ดูเหมือนว่าผีตนนั้นมันจะไม่ยอมออกไปเทียนทั้งหมดก็เริ่มดับลงกลิ่นเหม็นเน่าลอยคละฟุ้งจนทั่วบ้านแถมแก้วที่พวกเธอกำลังเล่นอยู่จู่ๆมันก็ได้กลิ้งไปที่ห้องของเบโร เบโรเปิดประตูด้วยความสงสัย ว่าในห้องมันมีอะไร และเธอก็พบว่าใต้ที่นอนมันมีคราบสีดำเปื้อนเยอะกว่าตอนแรกพอเธอจะเอื้อมมือเข้าไปจับดูจู่ๆก็มีมือของผีได้โผล่มาดึงแขนเธอเอาไว้เธอตกใจสุดขีดรีบวิ่งหนีออกมาที่ข้างนอกเบโรพยายามโทรแจ้งกับตำรวจว่าตอนนี้ที่บ้านของเธอเกิดเหตุการณ์ประหลาดให้รีบมาโดยด่วนแต่ยังไม่ทันจะวางสายน้องชายก็ถูกปีศาจจับตัวเข้าไปในห้องน้ำพอเบโรจะรีบเข้าไปช่วยน้องเธอดันข้องขาตัวเองเมียบเอ็ดเลือดลงที่พื้นเมื่อเธอมีสติเธอก็เห็นว่าน้องชายกำลังนั่งอยู่เธอจึงรีบอุ้มเอาเขาและบอกให้สาวๆวิ่งลงไปที่ข้างล่างแต่เมื่อเธอวิ่งลงมาถึงทางออกเธอกลับพบว่าน้องชายที่เธออุ้มมาได้หายตัวไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้เบโลจึงบอกให้สาวๆไปรออยู่ข้างนอกเธอจะกลับไปตามหาน้องชายเองและทางด้านหญิงผู้เป็นแม่ก็เห็นว่ามีขบวนรถตำรวจได้ขับผ่านหน้าร้านไปอย่างรวดเร็วเธอจึงคิดเป็นห่วงลูกๆขึ้นมานั่นจึงทำให้เธอรีบวิ่งกลับมาที่บ้านแต่เธอก็พบเพียงสองสาวที่ยืนร้องไห้อยู่กลางสายฝน ตำรวจที่มาถึงแล้วก็พยายามจะเข้ามาช่วยเหลือ ส่วนเบโรที่ไปตามหาน้อง เธอก็ถูกปีศาจโผล่เข้ามาเล่นงาน มันโยนร่างของเธอเข้าใส่กับกระจก ฉากนี้ดูดีๆนะครับ เหมือนเบโรจะตกใจตัวเอง จากนั้นเธอก็คว้าเอาเศษกระจกที่แตก เดินออกมาข้างนอกห้อง ปีศาจร่างสีดำมันก็ค่อยๆเดินตามหลังเธอมา และเบโรก็พบว่าน้องชายของเธอยังไม่ตาย เขาไปแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้า พร้อมกับเอามืออุดหูตัวเอง น้องชายพูดถึงชื่อเธอซ้ำๆ นั่นจึงทำให้เธอจำได้ ว่าเธอเคยบอกให้น้องชายทำแบบนี้ และพอเบโรหันมาเห็นกระจก เธอก็มีอาการตกใจอีกครั้ง เพราะสิ่งที่เธอเห็นนั้น มันคือวิญญาณของปีศาจที่สิงอยู่ในตัวของเธอ ใช่แล้วครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันมาจากตัวของเธอเอง เธอถูกวิญญาณแฝงอยู่ในร่าง ตั้งแต่วันแรกที่เล่นผีถ้วยแก้ว และทุกครั้งที่น้องๆได้รับบาดเจ็บ คนที่ทำร้ายก็คือเธอ แต่เธอกลับไม่รู้ตัว และด้วยความที่เธอเป็นต้นเหตุ เธอจึงอยากจะจบเรื่องราวห่าเหวพวกนี้ลง เธอได้เอาเศษแก้วขึ้นมา กะว่าจะปิดชีวิตตัวเองไปพร้อมกับปีศาจ แต่ปีศาจตัวนั้นมันก็ไม่ยอม มันได้ล้วงเข้าไปในปาก เพื่อจะกินอวัยวะของเธอ ทางด้านตำรวจที่พังประตูห้องเข้ามาพอดี พวกเขาก็ต้องอึ้งกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า เพราะพวกเขาพบว่าเบโลได้ถูกจับตัวลอยอยู่กลางอากาศ และจู่ๆร่างของเธอก็หล่นลงมาที่พื้น ต่อหน้าต่อตาตำรวจหลายๆคน พอพวกเขาช่วยเด็กเอาไว้ได้ พวกเขาก็ส่งเธอไปที่โรงพยาบาลเหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ทันแล้วนะครับ เพราะเบโลได้เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่หนังจะจบ นักสืบที่ดูแลคดี เขาก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวออกมาเป็นบทความ จนถูกตีแผ่ไปหลายประเทศ และเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ก็ถูกสร้างมาจากเรื่องจริง หนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบหนังผีแนวสืบสวนพล็อตเรื่องเข้าใจง่าย ความสยองของหนัง และบรรยากาศต่างๆ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากจะดูแบบเต็มเรื่อง ก็ค้นหาตามชื่อหนังได้เลย รับรองสนุก ขนดากลุกอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ